พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาชมภาพคลิปวิดีโอ teaser หรือ teaser คลิปที่ ยี่สิบ ของคาวาซากิอินโดนีเซีย ซึ่งได้มีการเผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยให้ชื่อคลิปนี้ว่าคาวาซากิ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ Yoshimura Dyno Run ซึ่งก็เป็นการทดสอบซุ้มเสียงอันเร้าใจของท่อสูตร Hepta Force TSS Racing Spec ซึ่งมันให้เสียงเร้าใจเพียงใด ลองฟังกันดูครับ